ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับรถตู้ COMMUTER ปี สองพันสิบสามจดสองพันสิบสี่ นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล VIP นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดกันนะครับ อ่ะไปดูรอบคันกันเลย สวยบางเดิมนะครับ หล่อๆไปเลยนะจัดทรงใส่สเกิร์ตรอบคันเรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงลั่นๆนะ ภายนงภายในสะอาดนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับ แอร์แบ็กสองลูกนะครับด้านหน้า อ่า อ่าเดี๋ยวผมเบาเพลงก่อน อ่านะครับเดี๋ยวเปลี่ยนจัดเป็นจอ Android ให้นะครับนี่ อ่าภายใน VIP เต็มนะฮะ ไม่น้อยๆนะฮะสองแสน แปดหมื่นนะคันนี้สองแสนแปดหมื่นนะอ่าดูซอกมุมกันเลย ซอกมุมเดิมจ๋าน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับภายในเลี่ยมเลี่ยมเงาเงาแบบนี้เลยนะครับนี่มีตัวรับสัญญาณนะครับนั่น หล่อๆเนียนๆครับภายในซับเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน เบาะคู่หน้าเป็น custom นะครับ นิ่มๆนวลๆเลยนะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำครับ อ่า กระจังหน้าเวนจูรี่เรียบร้อยครับ หล่อๆไปเลยนะลำนี้ ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับมือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดอ่ะ อ่ามีโช้คฝากระโปรงแล้วอ่า สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับมอกอยู่ครบนะซอกเดิมๆเนียนๆแบบนี้กาวเดิมๆเลยนะครับอินตรงอินเตอร์สวยงามนะครับ พักลมเบรกสวยๆนะครับหม้อลมเบรกสวยๆเส้นเดิมๆคมๆแบบนี้ตัวเลขชัดเจนแบบนี้นะครับตัวเลขตัวถังเนาะ อ่าเส้นเนียนๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะ นี่นะอ่ะไปดูภายในกันบ้างนะครับ รถได้เบอร์เดิมบางนะเดิมบางนะครับ ไม่มีชนนะผมรับประกันและกล้าการันตีให้นะครับ อ่าคิ้วล้อใส่เป็นคาร์บอนมาเรียบร้อยนะ ล้อยางขอบสิบเจ็ดนะครับใช้งานได้อีกยาวนะ แผงประตูประตูสวยงามนะครับคนตรงคอนโซลสวยๆนะครับเงาเงาเลี่ยมเลี่ยมไม่มีแตกหักนะครับ สวยๆเลยอย่างที่บอกนะเดี๋ยวผมแถมเป็นจอ Android ตัวใหม่ให้เลยนะครับ อ่า หิ้งนงหิ้งหน้าหล่อๆแบบนี้เบาะสวยๆแบบนี้นะเบาะ custom นะครับนั่งสบายมากนะ อ่าตัวนี้จะเป็น นี่ แอร์แบ็กนะครับ ตอนนี้ผมเล่นจาก โทรศัพท์อยู่เนาะหน้าจอเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นจอ Android เสร็จปุ๊บขึ้นหลังแน่นอนนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะ ถ้าคุณชอบแต่งรถเราคือพวกกันนะครับ นี่เป็นไงเดิมจ๋านะครับซอกเดิมๆเนียนๆนะครับ ซับนงซับในสวยๆนะนี่แบบนี้เลยนะครับ ซอกซอกมุมนะครับเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวค่อยมาดูกันให้ดูรอบการก่อนอ่ะ อ่าตอนนี้กำลังเก็บล้างนะครับฟอกเบาะให้ใหม่ภายในต้องใหม่จริงๆนะครับ พื้นเพื้นสวยครับตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับมดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนเหมือนเดิมนะจอสไลด์ไฟฟ้านะครับ เครื่องเสียงลั่นๆนะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ safety ครบครับ <coughs> power สองตัวนะ มีที่ชาร์จ แบตให้ด้วยนะทุกแถวนะครับ ภายในอ่างใหญ่ๆ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะลายสไปเดอร์แมนนะ ลายแมงมุมของเรานี่เองนะหล่อๆนะ มีใยด้วยป่ะหล่อๆไปเลยนะครับนะตอนนี้กำลัง เก็บล้างภายในนะฮะขัดฟอกเบาะนะครับ ระบบแสงสีใช้งานได้ครบหมดนะครับ ได้รถจากเบียร์ไปถือว่าคุ้มนะคุ้มกับราคาที่ลูกค้าที่ต้องจ่ายนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเก็บงานเพราะเบียร์จัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จบที่เบียร์เบาสุดอ่าบันไดไฟเรียบร้อยครับลำนี้คอนโซลกลางเขาเบิกให้ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นสวยจริงนะลายนี้นะนานๆได้เห็นทีนะ หนาๆเลยสวยๆเลยนะอ่าประตูดูด กระจกบานเรียบทั้งคันอ่าประตูดูดนะครับ กรึบอ่าเป็นไงครับประตูดูด กระจกบานเรียบเต็มคันนะโตต้าแท้นะครับ ล้อยางสวยอ่าไปดูตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังกันนะ นะตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังเป็นไงครับเส้นสวยๆเม็ดอาร์คครบๆนะดูนี่มีเลยเม็ดเม็ดนี้ยังอยู่นี่แม้เดิมๆเลยนะ ดูเส้นดูเส้นดูเส้นคมๆเนียนๆนะ แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยครับ หนาวๆเลยนี่เป็นไงมุมนี้อย่างหล่อนะ แม่ ใยแมงมุมใยแมงมุมนะ หุ้มหนังทั้งคันนะครับ หุ้มยันด้านข้างนะครับทั้งหมดนะ VIP เต็มนะครับ ไม่ใช่ วี แปดนะ หล่อๆไปเลยนะ แอร์ไมโครบัสซอกมุมเดิมๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีชนไม่มีแปะขึ้นทำใหม่นะครับ เดิมจ๋านะครับตามคอนเซปต์เหมือนเดิมครับ เราจะไม่เอารถชนมาขายให้ลูกค้าแน่นอนครับเสียชื่อเสียเสียงหมดนะครับ อ่าซอกมุมเดิมจ๋าทุกจุดนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คครบทุกจุดนะครับ <coughs> ครบครบ เนียนเนียนนะฮะ <coughs> มาตรฐานมาตรฐานแบบเดิมครับ แหมหล่อจริงนี่สตาร์ทเครื่องไว้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ดูเสียงดิ เป็นไงอ่ะ เคาะได้ทั้งวันอ่ะ เนี่ยนะ บางๆนะครับ สวยๆสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะ เปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำเลย <coughs> รอๆเลยด้านหน้าก็เห็นไหม สวยจริงนะ เนียนๆเรียบๆ VIP เต็มนะครับ อ่ะไปดูซุ้มกัน อึ๊บอ่าเป็นไงข้างใน ใสปิ๊งนะ ใสพิ้งเลยนะครับ เห็นไหมอ่าชัดไหมอ่าเนี่ยใสปิ๊งเลยไหม ไม่มีสนิมนะ ภายในก็ไม่มีราขึ้นนะครับ อ่านี่เป็นไงเนียนๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ เบียร์บอกสวยคือสวยนะครับไม่สวยคือไม่เอามาขายแน่นอนครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูดูการรักษาของเจ้าของนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับว่า เป็นยังไงนะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ใสๆเนียนๆนะครับใต้ท้องใต้ท้องนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมนะ ใช้งานเลยนะรับงานรับงานได้เลยนะครับปีสิบสามเครื่องเออปีสิบสามจนสิบสี่เครื่องสามพันนะครับ สวยนะ เดี๋ยวผม ทำไงล่ะคันนี้ ขยับยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับ ปัจจัยหลักของเรานะครับดูเครื่องกันเลย อืมนะ ดูเครื่องกัน อ่าเป็นไงครับ แห้งๆเนียนๆนะครับ ไม่ต้องล้างนะ มันแห้งมันเนียนอยู่แล้วนะเครื่องนิ่มๆนะครับ แบตอเมรอนใหม่ๆเลยนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจครบชัดเจนนะครับเครื่องเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า มาอยู่สองแสนแปดนะลำนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ โอเคนะครับนี่ปิดเนี่ยเงียบปิดเลยเห็นไหมเหมือนมายากลชัดๆนะ อ่าเครื่องผมเงียบนะผมกล้าการันตีนะครับ วารันตีเครื่องให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับ มีปัญหาโทรมาหาผมเลยนะ นี่ อ่าเดี๋ยวจอติดแน่นอนครับตอนนี้ผมเล่นจากโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมอัปเกรดเป็นจอ Android ให้นะครับด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ แม่ภายในหล่อเหลือเกินนะ VIP ลายสไปเดอร์แมนของเรานะฮะใหญ่แมงมุมนะครับรอๆนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับราคา ราคาจะพิมพ์บอกนะครับผมไม่ปิดบังอยู่แล้วราคานะครับ แพงคือแพงนะฮะถูกคือถูกรถได้มาสภาพสวยๆมันก็ราคาต้องสมกับ คุณภาพของรถนะครับอ่าตามนั้นนะ เพราะผมไม่เคยเจอของถูกที่สวยไม่ยังไม่เจอครับ <coughs> อันนี้ผมกล้าการันตีให้ด้วยนะรับประกันให้ด้วยนะภาษีหกเก้านะลำนี้ อ่าน่าจะมีปสองบวกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะครับ ไปซื้อเอาง่ายๆครับเป็นชื่อเจ้าของรถคนใหม่ได้เลยนะ ประกันจะได้คุ้มครองเจ้าของคนใหม่นะครับผมจะบอกลูกค้าแบบนี้เสมอนะครับ โดยใช้ชื่อเจ้าของคนเก่าเขาก็ เขาก็ขอคืนนะครับ ไอ้ที่บอกแถมปหนึ่งปหนึ่งเนี่ยไปใช้จริงๆใช้ไม่ได้นะ อ่านี่หล่อๆเลยนะไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะ จอต้องติดนะครับ เพราะว่า มันก็ติดแหละแต่ว่ามันเป็น มันเป็นรุ่นเก่าไงเนี่ย เดี๋ยวผมจัด Android ให้เลยดีกว่านะ สมัยเข้าสมัยใหม่หน่อยนะครับ อ่ะนี่แอร์ ดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ อ่า ไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันหน่อย โอ้เบสก็แน่นนะ เป็นไงครับเครื่องเสียงลั่นๆนะ เราไม่มีย้อมแมวขายอยู่แล้วครับรถนะตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และจริงใจครับ ทีเด็ด VIP จันทบุรีครับ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะ Facebook นะครับเบียร์สอยดาวคลับนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะช่อง YouTube นะครับช่องเบียร์รถบ้านเก้าเก้าเจริญยนต์นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งกดกระดิ่งไว้นะจะเอาไว้แจ้งเตือนนะครับว่าจะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ ว่าลำนี้จะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับท่านใดจะได้เอาไปครอบครองกับเจ้า COMMUTER ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล VIP นะ มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดครับ แหม่หล่อจริงนะ กรึบนะกรึบกรับกรึบกรับไปหมดนะ น้องๆป้ายแดงเลยนะลำนี้นะ ไม่ก็น้อยนะสองแสนแปดนะ พร้อมใช้พร้อมใช้กันเลยนะครับจัดทรงองค์เอว ยังหล่อนะ สเกิร์ตรอบคันนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะ ไอ้เรื่องอะไรแต่งเดี๋ยวผมจัดให้ครับจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว แหมเครื่องเสียงลั่นๆจัง นะเป็นไงครับ แม่ดังดีนะ เบสนี่แน่นๆอยู่นะ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับจองเงินได้รถนะฮะจองลมได้ลมนะครับ สำหรับที่นี่นะ ที่อื่นผมไม่รู้นะ ที่นี่ระบบเป็นแบบนี้นะครับ ภาษีหกเก้าปีหน้าครับ ใช้งานยาวๆไปเลย หล่อๆนะฮะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ๆผมไปได้หมดนะครับไม่ต้องห่วง แหมหล่อๆเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดจะได้เอาไปครอบครองครับ ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะ กับ เจ้า COMMUTER ปี สิบสามจุดสิบสี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับรหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะฮะ หล่อๆแบบนี้เลยนะ นะจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับเหมือนที่บอกครับจองเงินได้รถนะฮะจองลมได้ลมนะครับสำหรับที่นี่นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆหล่อๆไปเลยอ่าโอเคนะครับ